เตรียมสตาร์ทเครื่องกับคอนเสิร์ตสไตล์หมอลำซิ่ง
ปีนี้บุญผาป่าบ้านเฮา เก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าขึ้นรถทัวร์หลายปีบ่ได้ลาเลยเจ้านายปีนี้สิกลับไปใส่ใจครอบครัว นั่งรถจากกรุงเทพสวาอีสาน
ไม่น่าเชื่อ
งานอะไรวะ งานอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้คุณทำอะไรอ่ะ
เอาจะเซลฟี่หายไปไหนแล้วอ่ะ
มันเร็วไปกำนันเอาแบบซิ่งแต่ช้ากว่านี้หน่อย
ไอ้น้องไอ้น้องขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงแต่ซิ่งช้าๆลงนิดนึง
ปีนี้บุญผาป่าบ้านเฮา เก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าขึ้นรถทัวร์หลายปีบ่ได้ลาแน่นอน ชัวชัว
กูเรียกเบิ้ลไม่ใช่ให้มึงเบิ้ลหมดแต่สายสายสาย
รอเบิ้ลกันลั่นจอวันอาทิตย์นี้สามทุ่มสี่สิบห้าห้ามพลาด
อุ้ยอยากเจออยากเจอแบบเบิ้ลเบิ้ลมานานแล้ว
อุ้ยสองรอบครับสี่ทุ่มกับสิบเอ็ดโมงแต่ว่าหน้าเหลี่ยมก่อน
เบเบเบแล้ว
เดี๋ยวลุงพลมาได้ไงถามจริง
มีอะไรมีอะไรบอกเขา
บอกเขาดิบอกเขา
เบิ้ลหอมแก้มหน่อยดิ
ฮะโอ้หอมหน้ามึงหอมหมาด้วยเหี้ย